อยู่กับเก๋อีกแล้วนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีโอกาสได้ส่งมอบรถอีกหนึ่งคันเนี่ยโอเคครับ เป็นรุ่นไหนไม่ได้แล้วครับ นอกจากว่าจะเป็นรุ่น XLS นะครับผม รุ่นนี้ครับเป็นรถยอดนิยมในท้องตลาดไปแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรถที่ประสบความสำเร็จของอของ Ford อีกรุ่นหนึ่งนะครับผม เป็นรุ่นเล็กนะครับ มันก็ไม่เล็กหรอกครับ เขาเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นของเกียร์ออโต้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น XLS นะครับผม ราคาสุดพิเศษเลย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถ้าออกกับผมนะครับผม แล้วก็เอาชุดแต่ง Raptor ไปเลยครับ เอาชุดแต่ง Raptor ไปเลยนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มล้อแม็กหรือว่าเพิ่ม roll bar เนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังนะครับผม ผมพามารู้จักเจ้าตัว XLS ก่อนนะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อย บิด ห้า นิวตันนะครับผม อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ สิบสาม เลยนะครับผม สาม กิโลลิตร วิ่งระยะทางไกลๆ สบายๆเลยนะครับผม น้ำมันบรรจุได้ แปดสิบ ลิตรนะครับผม ตัวนี้ครับถือว่าตอบโจทย์กับการใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะสั่งสตาร์ทผ่านมือถือก็ได้นะครับ ดูตำแหน่งรถยนต์เราก็ได้ ดูเปอร์เซ็นต์ของน้ำมันเครื่องจากมือถือเราก็ได้นะครับผมสุดยอดจริงๆ ด้วยราคาของเจ้าตัวนี้เจ็ดแปดเก้า ราคาสุดพิเศษจริงๆนะครับผม มาดูดีกว่าครับว่าเขาแต่ง Raptor ให้เหมือนกับรุ่นพี่ Raptor เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ พร้อมยางแบบไหนล้อแม็กแบบไหน ใส่ในตัวนี้แล้วมันดูเท่แค่ไหน มาเดี๋ยวผมพามาดู เริ่มจากอันดับแรกเลยครับ ที่แบบโดดเด่นสุดเลยจะเป็นกระจังหน้านะครับผม กระจังหน้า Ford นะครับ มาพร้อมกับไฟอ่ามาพร้อมกับไฟทับทิมสามเม็ดนะครับ ตัวนี้ไฟตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีขาว หรือจะเป็นสีฟ้าก็ได้นะครับอ่ามีให้เลือกเลยนะครับผม ตัว Ford นะครับ จะทำเป็นสีก็ได้นะครับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นตัวเดิมๆเขาเนี่ยจะเป็นสีดำอยู่แล้วเนาะ ลูกค้าอาจจะอยากได้สีตามรถ สีตามสีตัวรถเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีบรอนซ์ สีเทา สีดำอะไรครับ หรือจะเป็นสีม่วงก็ได้ครับ เพราะว่ามีลูกค้าแล้วแต่ชอบอะไรเงี้ยครับ ผมก็จัดให้ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นแบบดูเท่นะครับผม ดูเท่ ดูแข็งแรง ดูบึกบึน ดูแกร่งนะครับผม มาพร้อมกับกันชนท้าย อ่า โทษทีกันชนด้านหน้าเนี่ยครับตัวคางตัวนี้ครับ มันก็จะออกเป็นแนวเขาเรียกว่าจะแนวแบบคล้ายๆ Raptor แหละ เพราะมันเป็นทรงทรง Raptor แล้วมันก็มีตรงเว้ามาให้ใส่หูลากด้วยนะครับ สองฝั่งเลยนะครับผมตัวนี้ ครับ ตัวนี้เป็นไฟอ่าเป็นไฟแบบออโต้นะครับผม เป็นไฟอัตโนมัตินะครับผม ตอนกลางคืนก็เปิดแสงสว่างให้ หรือว่าเราลงอุโมงค์เนี่ยครับเขาก็เพิ่มแสงให้นะครับผม มีไฟ daytime มาให้พร้อมนะครับ ไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับผมไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีส้มนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้สองฝั่งก็เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับผม ไฟตัดหมอกมาดูด้าน ด้านข้างเขาตัวนี้ ตัวซุ้มล้อเนี่ยครับก็จะมีหลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นแบบลายฟันเฟืองก็มีนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบโค้งแบบนี้อ่าเป็น curve แบบนี้ก็มีนะครับผมตัวนี้เราก็จัดตามเซตของ Raptor เลยนะครับ ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับยางดีเซนตินี่ครับผม ยางตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับ เป็นยาง เอ ที นะครับผมพอใส่ล้อแม็กเป็นก้านแบบนี้มันก็ทำให้ดู ทำให้รถมันดูล้อมันใหญ่ขึ้น ดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมยางสเปคยางหน้ายางเขาจะอยู่ประมาณสอง สองเจ็ดห้านะครับ แก้มยางก็อยู่ที่ห้าห้านะครับ วงล้อก็ยี่สิบนะครับผมก็พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยครับมันทำให้รถ ดูแข็งแรงดูบึกบึนนะครับ ดูมีมิติมากขึ้น อันนี้ก็จะ ลบลบออฟเซ็ตเข้าไปนิดนึงนะครับผมล้อถ้าล้อแบบนี้มันจะ ใส่ล้อแบบนี้พอใส่มีติดลบไปหน่อยนึงเนี่ยครับเวลาเราเลี้ยวเวลาอะไรเนี่ยมันจะไม่ ติดซุ้มล้อนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มันยกสูงอยู่แล้วเนาะเราไม่จำเป็นต้องยกสูงเพิ่มเนาะก็แล้วแต่การขับขี่ของแต่ละคนนะครับผมแต่ถ้าแบบนี้จะเดิมๆครับจะไม่ได้ยกเพิ่มนะครับผม มาดูด้านข้างด้านหลังกันอีกนิดนึงครับ ตัวนี้ฟิล์มก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับลูกค้าฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มหกสิบรอบคันนะครับผมฟิล์มหกสิบรอบคันนะครับดูภายในกันนิดนึงดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ภายในของเขานะครับนี่เป็นเบาะหนังแล้วนะครับรุ่นนี้ XLS นะครับผมเบาะหนังกว้างนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมรุ่นนี้ พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มเลยครับของ Ford ให้มาหน้าจอก็ขนาดใหญ่นะครับมีหน้าจอ sync มาให้พร้อมหน้าจอ sync ก็สามารถตั้งค่าได้เลยครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมเกียร์หก speed นะครับมีโหมดขับขี่มาให้พร้อมสี่โหมดเลยนะครับรุ่นนี้ สุดยอดจริงๆครับนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างหน่อยนี่ roll bar ที่ผมพูดถึงเนี่ย roll bar จะเป็นของ Outlander นะครับผม roll bar Outlander เขาจะมาพร้อมไฟส่องสว่างขณะถอยให้พร้อมนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับมีไฟเบรกให้พร้อมเลยนี่ครับสวยงามนะครับรุ่นนี้ เป็นไงครับเพื่อนๆชอบไหมครับแล้วก็นี่ครับอีกขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นกาบท้ายตรงนี้นะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับผมมีข้อดีข้อเสียนะครับผม ตัวนี้สวยงามนะครับผมข้อเสียของเขาถ้าเกิดว่ามีน้ำเข้าไปแล้วมันขังเนาะมันก็อาจจะทำให้ กระบะเราเป็นสนิมได้ง่ายขึ้นนะครับผมข้อข้อเสียของเขามีแน่นอนข้อดีก็มีครับข้อดีก็ดูสวยงามนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมลูกค้าติดเซ็นเซอร์เพิ่มนะติดเซ็นเซอร์เพิ่มถ้ารุ่น XLS เนี่ยครับมันจะไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับจะมีแค่รุ่น ตัว Wildtrak ขึ้นไปนะเซ็นเซอร์ถอยแต่ว่ามีกล้องมองหลังมาให้แล้วเพิ่มความมั่นใจด้วยเวลาเราถอยเนี่ยครับมีเสียงด้วยแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้พร้อม โอเคครับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในช่องผมด้วยนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ อี พี นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับราคาสุดพิเศษเลย เจ็ดแส แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือจะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท ผมก็จัดให้ได้ครับ หรือฟรีชุดแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับสามโปรนะครับผมผมจัดให้พร้อมเลย หรือจะเอาโปรเดียวแบบนี้เลย ผมก็จัดให้ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สาม กับเก๋นะครับผม ไว้ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ